เรียนไปด้วยนะคะเป็นอย่างไรบ้าง
อันนี้เป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะยากนะครับแล้วก็แล้วก็ผมจะบอกว่าผมเคยผิดพลาดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยทำให้ผมต้องเรียนถึงหกปีอันนี้คือสิ่งที่ผิดพลาดผมจะเล่าให้ทุกคนฟังคือตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมประกวด
ค่ะ
The Star เสร็จใหม่ๆนะครับก็ก็พอประกวดตอนนั้นอยู่ประมาณปีหนึ่งครึ่งปีหนึ่งครึ่ง นะครับก็คือ ยังไม่รู้ว่าการเป็น The Star ต้องทำอะไรบ้างจะต้องมีงานเยอะมากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มดังแล้วว่ะ
ค่ะ
มีคนแบบว่ามานู่นนี่นั่นงานเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันต้องแบ่งเวลายังไง
อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจ drop เรียนครึ่งปี
ค่ะ
ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากๆครับ
ตอนนั้นก็คือตัดสินใจ drop เรียนเลย
ใช่แล้วก็พอ drop เรียนปุ๊บงานไม่มาครับ
ค่ะ โชคดีที่เคที่ก็ยังทำงานที่นี่เหมือนกัน
<laughs> ไม่ไม่คือมันมันมีงานแหละมันมีงานแหละก็คืออาจจะแบบไม่ทุกวันแต่ว่า
อืม
เรื่องของการเรียนเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือวันไหนที่เราไม่ได้เรียนหนังสือหรือว่าหรือว่าเราขาด
ค่ะ
ส่วนหนึ่งในชีวิตในเรื่องของการเรียนไปเนี่ยมันเหมือนชีวิตเราไร้ค่าครับ ผมจะบอกว่าทุกครั้งที่เรา ที่เราไปเรียนหนังสือหรือว่าทุกครั้งที่เราได้ไปเจอเพื่อนๆนั่งเรียนหนังสือด้วยกันมันคือชีวิตเราได้ได้ทำหน้าที่ของของการเป็นลูกที่ดีของการเป็นนักเรียนที่ดีแล้ววันหนึ่งพอเราไม่ได้ทำหน้าที่นั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันขาดหายไปอะไรบางอย่างมากๆแล้วก็ เราเราเป็นนักร้องก็จริงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราแบบเฮ้ย ยังไม่ได้เติมเต็มกับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตคือการเรียน
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ต้องทำมากๆนะครับผมก็คืออยากจะให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของการเรียนมากๆเหมือนกันตรงนี้ครับ
อืม ค่ะนั่นคือมุมมองแนวคิดของพี่กันเดอะสตาร์นะคะในการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยบางคนอาจจะว่าอุ้ยเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวที่บ้านธุรกิจดีมากฉันลาออกจากเรียนดีกว่าอะไรแบบนี้นะปรากฏว่าเราไปลูกชิ้นขาดตลาดนะจ๊ะหนูนะคะทำก๋วยเตี๋ยวไว้ได้เลยทีเดียวนะ
ครับ
อ่ะคำถามสุดท้ายนะคะคำถามสุดท้ายเมื่อกี้ได้ประโยชน์กันไปแล้วนะจ๊ะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยแบ่งเวลาทำงานเรียนยังไงจ๊ะ
ครับก็ จริงๆแล้วต้องต้องคุยกันครับอันนี้เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารคุยกันระหว่างระหว่างคิวเซ็นเตอร์ในการรับงานของเราว่าเออวันไหนที่เราที่เราจำเป็นจริงๆที่ต้องไปเรียนหนังสือแล้วก็ไม่สามารถที่จะขาดได้ก็ต้องบอกเขาว่าเออวันนี้เออต้องห้ามลงคิวงานนะครับก็ต้องบอกเขาไปแล้วก็จะลงคิวว่าเออเรียนหนังสือทุกวันทุกวันทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ คืออย่างเทอมนี้ครับของการเรียนหนักมากก็คือเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมเรียนทุกวันเพราะว่าลงไว้เจ็ดตัว
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าปีหน้าปีนี้ครับปีนี้จบละปีนี้เพราะว่า
อืม
เอ๊
รับรองว่าวันรับปริญญากันนี่โอ้โห
เดี๋ยว จบแล้วพาไปเลี้ยงแก นะครับ นั่นแหละครับก็ต้องมีการแบ่งแบ่งเวลามีแบ่งแบ่งคิวที่ดีหรือว่าวันไหนที่เอ่อเป็นงานจำเป็นจริงๆนะครับผมต้องต้องขาดจริงๆก็จะเอ่อบอกอาจารย์ไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็จะให้น้องๆที่เป็นคนที่เรียนด้วยกันเนี่ยคอยคอยเลคเชอร์ไว้ให้แล้วก็มาตามอ่านเลคเชอร์ของน้องทีหลัง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็ความรับผิดชอบอย่างสูงสูงขึ้นมากว่าเดิมด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ในใน part ของการทำงานและการเรียนแล้วมาถึงครอบครัวบ้างคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างคะมีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้างคะ
อ่ะ คุณพ่อคุณแม่นะครับก็มีเวลาจริงๆแล้วการการไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ทุกวันเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่สุพรรณนะครับแล้วก็การการอาศัยที่กรุงเทพ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของการติดต่อสื่อสารอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าก็ยังติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ตลอดนะครับผมคิดถึงก็จะโทรหาตลอดหรือว่าส่วนใหญ่แล้วเสาร์อาทิตย์ก็จะขึ้นมาหาลูกชายครั้งหนึ่งนะครับผมก็เอ่อเป็นสิ่งที่มันคือความอบอุ่นครับมันคือกำลังใจในการทำงานมากๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะไม่ว่าเราจะเดินไปไกลแค่ไหนเนี่ยจุดที่อบอุ่นที่สุดก็คือครอบครัวเป็นสถาบันที่อาจจะบอกว่าเล็กนะคะถ้าเทียบกับสถาบันอื่นแต่เป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดด้วย
ถูกต้อง ที่สุดครับ
ค่ะนั่นคือกำลังใจของคุณกันเดอะสตาร์แล้วก็แฟนๆทุกท่านด้วยนะคะสุดท้ายนี้อยากให้นะคะพี่กันได้ฝากอะไรถึงแฟนๆจิ้มลิ้มของเราวันนี้หน่อยนะคะที่มาร่วมงานเชิญเลยค่ะ
ครับ ก็วันนี้นะครับผมขอบคุณแฟนๆจิ้มลิ้มทุกคนมากๆนะฮะ
ฉันใช้ศัพท์ถูกไหม
จิ้มลิ้มมากจริงกับคุณพิธีกรนะคุณเทคีเอ้ยคุณ
เอที่
เทคี
นี่ไงถ้าฉันไม่เล่นกันก็จะไม่จับมือฉัน
ครับ
ที่จริงเนี่ยการการไม่ต้องแบบ
ครับ
กลัวเคที่นะคือเคที่มีแฟนอยู่แล้วชื่อจอร์จ
ครับ จอชนี่คือชื่อจริงๆเขาหรือเปล่า
ชื่อชื่อจอร์จเขาชื่อจอร์จจริงๆเป็นคนยุโรป
อ๋อเป็นฝรั่ง
ใช่
เป็นคนยุโรปประเทศ
ใช่ อีทรี เออสรุปเรามีแฟนอ่ะเราไม่นั่นกันหรอก
โอ้ย
หมายถึงว่าเราแบบจับไม้จับมือก็จับได้เราก็เออเฉยๆ
ฝรั่งฝรั่งเลยเหรอ อ๋อฝรั่งเขาใจกว้าง
ใช่เข้าใจกว้าง
เพราะว่าเขาก็แบบไปกับคนนู้นคนนี้เหมือนกัน
เขาใจกว้างแต่เรา เออ เข้าเข้าเข้าสกายให้หน่อยเข้าสกายให้หน่อยอ่ะนะคะ
ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้มีความสุขมากๆที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วก็ได้ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆจากน้องๆทุกคนนะครับผมก็ขอฝากให้ทุกคนได้
ค่ะ
สู้ๆกับการเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ใครที่มีความฝันอยากเป็นนักร้องหรือว่าอยากเป็นสิ่งที่ตัวเองฝันเอาไว้ขอให้ทุกคนได้ทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริงแล้วกันครับสู้ๆครับทุกคนครับ
เย้ นะคะนี่คือ การตอบคำถามแบบอบอุ่นมากกับคุณผู้ชมนี่คือครั้งแรกของดิฉันด้วยนะคะกับการสัมภาษณ์คุณกันเดอะสตาร์คุณกันก็คงคิดในใจว่าฉันไม่อยากมีครั้งที่สอง นะวันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะตัวจริงเสียงจริงอยู่กับเราที่นี่นะคะก็เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะทางผู้ใหญ่ใจดีของเราเนี่ยก็จะมี
ครับ
การ มอบช่อดอกไม้ให้กับคุณกันด้วยผู้ชายหล่อๆต้องคู่กับดอกไม้สวยๆส่วนชะนีอย่างเราไปยืนข้างๆนะคะ
ครับ
<laughs> อ่ะเชิญทีมงานเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณกันนภัทรอินใจเอื้อนะคะที่มามอบความสุขด้านเสียงเพลงแล้วก็รวมไปถึงกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะคะให้มีใจ รักการเรียนนะคะวันนี้ผู้ที่จะมามอบช่อดอกไม้ให้กับศิลปินของเรานะคะคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภโยธินณสงขลาค่ะผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ค่ะก็นะคะเป็นช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับคุณกันด้วยนะคะ แล้วก็ใน ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงไทยสากล SSRU Library Singing Contest สองพันสิบสี่ นะคะคุณกันก็ยังจะ อยู่เป็นเพื่อนเราในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพหมู่ด้วยนะคะ ค่ะในช่วงต่อไป